ความภาคภูมิใจของคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็น สวัสดีผู้เล่นเกม DOTA 2 ทุกท่านครับ ท่านจะเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า มืออาชีพ มือสมัครเล่น ไม่เป็นไรครับ ขอเพียงท่านเป็นผู้ที่เล่นเกม DOTA 2 เป็น เท่านี้ก็เพียงพอ การที่ท่านกำลังรับชมคลิปนี้ มีความเป็นไปได้ 2 กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือ ตัวผมในคลิปอื่น แนะนำให้ท่านมารับชมคลิปนี้ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ท่านสนใจเนื้อหาตามชื่อคลิป ท่านเลยกดเข้ามารับชมนะครับผม ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหานะครับ เกม DOTA 2 นั้นเป็นเกมที่เล่นยาก ยากขนาดไหน ผมเคยทำคลิปทำไมเกม DOTA 2 จึงเป็นเกมที่เล่นยาก ผมจะวางเส้นทางไว้ที่ description นะครับผม นอกจากจะเล่นยากแล้วเนี่ย เกม DOTA 2 ยังมีบรรยากาศ toxic จากผู้เล่นบางคนที่มีพฤติกรรมไม่น่ารัก อีกทั้งใครก็ตามที่ไม่เคยเล่นเกม DOTA 2 หรือเกมที่ใกล้เคียงกันมาก่อน หากต้องการจะหัดเล่นเนี่ย จะต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชน และต้องมีทัศนคติที่เหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นเกม DOTA 2 ด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปทัศนคติของคนที่ไม่เหมาะจะเล่นเกม DOTA 2 ผมจะวางเส้นทางไว้ที่ description นะครับผม จากที่กล่าวไปเนี่ย ท่านจะเห็นว่าผมพูดถึงเกม DOTA 2 ในทางลบเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับผม เกมนี้ไม่มีวันตาย อยู่รอดมาได้ทุกยุคทุกสมัย มีผู้เล่นเกมนี้อยู่สม่ำเสมอ อีกทั้งถูกจัดอันดับได้ว่า เป็นเกมที่เงินรางวัลสูงที่สุดในโลก รวมถึงเป็นดัชนีชี้วัดความจริงจังของการเล่นเกมในแต่ละบุคคล ซึ่งเราสามารถอนุมานได้ว่าคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นเนี่ย คือคนที่เล่นเกมแบบเอาจริงเอาจังพอสมควร เพราะเกม DOTA 2 ไม่ใช่เกมที่จะมาเล่นเอาสนุกผ่อนคลาย แต่เป็นเกมที่ซีเรียสจริงจัง ซึ่งผู้เล่นเกม DOTA 2 นั้นจะต้องอัปเดตความรู้เกี่ยวกับรายละเอียดในเกมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และนี่คือ 7 ความภาคภูมิใจของคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นนะครับ ข้อที่ 1 หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านมีความอดทนพอสมควร อธิบายเพิ่มเติมนะครับ หากท่านไม่เคยเล่นเกม DOTA 2 หรือเกมที่มีลักษณะใกล้เคียงมาก่อน แล้วท่านต้องการจะเล่น ซึ่งกว่าที่ท่านจะเล่นเป็น ท่านต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชนเลย ฝึกฝนมาอย่างโหดร้าย ท่านต้องผ่านอะไรมามากมาย จนกระทั่งท่านมีวันนี้ วันที่ท่านกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ย แน่นอนว่าคนที่กำลังรับชมคลิปนี้เนี่ย คือคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นบ้างอย่างน้อย มิฉะนั้นคงไม่กดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ดังนั้นท่านจงภูมิใจนะครับ ผู้เล่นเกม DOTA 2 ทุกท่านณตรงนี้ ทุกท่านณตรงนี้เนี่ยมีความอดทนพอสมควรนะครับ และนั่นคือข้อที่1นะครับผม ข้อที่2นะครับผม หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งพอสมควร อธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่ท่านเล่นเกม DOTA 2 แบบ find match เล่นกับมนุษย์เนี่ย มีความน่าจะเป็นสูงมากที่ท่านจะต้องพบเจอกับบรรยากาศ toxic จากผู้เล่นที่มีพฤติกรรมไม่น่ารักบางคน อีกทั้งความกดดันจากเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้ท่านรู้สึกตึงเครียด โดยเฉพาะแมตช์ที่ท่านรับบทเป็น carry หรือ support บางตัวที่แอบเป็น carry ได้ ผมใช้คำนี้เนาะ support ที่แอบเป็น carry ได้ ซึ่งความกดดันดังกล่าวนั้นเนี่ย มันคือความกดดันลักษณะเดียวกับการเป็นผู้นำของกลุ่ม การตัดสินใจทุกอย่าง รวมถึงความผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ย สามารถส่งผลต่อผลลัพธ์ของเกมได้เสมอ ดังนั้นท่านจงภูมิใจนะครับ ผู้เล่นเกม DOTA 2 ทุกท่าน ทุกท่านตรงนี้เนี่ยมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความเป็นผู้นำในบางเรื่องอยู่แล้วในตัวนะครับผม ท่านมี leadership อยู่นะครับผม และนั่นคือข้อที่ 2 นะ ข้อที่ 3 หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านเป็นคนสมาธิยาว อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ขออธิบายนิยามของคำว่าสมาธิยาวในบริบทนี้นะครับคำว่าสมาธิยาวหมายถึง ความสามารถในการให้ความสนใจ ความจดจ่อ และความมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามระยะเวลาที่เหมาะสม การเล่นเกม DOTA 2 เป็นเนี่ยแบบ find match นะ ผมพูดถึงแบบ find match เล่นกับมนุษย์เนี่ย ผู้เล่นจะต้องมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ find match จนกระทั่ง Ancient ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลือดหมดหลอด จะต้องไม่ลุกไปทำอย่างอื่น และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเกมตลอดเวลา ซึ่งการที่ท่านจะสามารถฝึกฝนจนเล่นเกม DOTA 2 เป็นนั้น แปลว่าท่านต้องสมาธิยาวพอสมควร ดังนั้นท่านภูมิใจนะครับ ผู้เล่นเกม DOTA 2 ตรงนี้ทุกท่าน ท่านทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งไม่เป็นไร เราเป็นคนที่มีสมาธิยาวนะครับผม และนั่นคือข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 4 หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านเป็นคนที่ใส่ใจที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกม DOTA 2 มีการอัปเดตรายละเอียดในเกมตลอดเวลา รวมถึงเทคนิคการเล่นต่างๆ ที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามการอัปเดตของเกม ดังนั้นการศึกษาความเปลี่ยนแปลง การพัฒนาตนเองเกี่ยวกับ skill play ต่างๆ ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้เล่น DOTA 2 ทุกคนต้องอัปเดตอยู่เสมอ ดังนั้นผมอยากให้ท่านภูมิใจในตัวเองนะครับผม ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ที่เป็นผู้เล่นเกม DOTA 2 ท่านภูมิใจได้เลย ทุกท่านในที่นี้เป็นคนที่รู้จักพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับ เพราะการเล่นเกม DOTA 2 เนี่ยมันมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงตลอด หรือที่เรียกกันว่าอัปเดต patch อะไรประมาณนั้นนะครับ และนั่นคือข้อที่ 4 นะครับผมเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง มาถึงข้อที่ 5 นะครับ หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านคือคนที่เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แข็งแรง อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่ทราบว่าทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาใดยุคสมัยใด แต่หากย้อนกลับไปสมัยที่ผมยังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ย หากผมต้องการจะเล่นเกม DOTA 2 ผมต้องไปที่โต๊ะม้าหินอ่อนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับหน่วยงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัย ซึ่งบริเวณดังกล่าวยุงเยอะมาก ต้องแต่งกายให้มิดชิดพร้อมทั้งต้องมีของใช้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันตนเองจากยุง ซึ่งโดยรวมมีความไม่สะดวกพอสมควร อย่างไรก็ตาม ผมก็ยอมลำบาก เพราะบริเวณดังกล่าว สามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมง ห่างไกลจากผู้คน และที่สำคัญมากเลยก็คือบริเวณดังกล่าวมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แข็งแรงพอที่จะเล่นเกม DOTA 2 ซึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลักษณะดังกล่าวเนี่ยมีให้ใช้ได้ไม่กี่แห่งในมหาวิทยาลัยนะครับผม ตัดกลับมาปัจจุบันทุกท่านณตรงนี้หากท่านเล่นเกม DOTA 2 แบบ Find Map เล่นกับคนในที่พักอาศัยของท่านโดยไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเลยอย่างเงี้ยเล่นได้แบบปกติ นั่นแปลว่าท่านคือผู้ที่เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพนะครับผม ดังนั้นท่านภูมิใจนะครับ ทุกท่านในที่นี้เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพมาถึงข้อที่ 6 นะครับผม หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านเป็นคนที่มีชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมต่อการเล่นเกม อธิบายเพิ่มเติมนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เหมาะต่อการเล่นเกม DOTA 2 นั้น ต้องมีคุณสมบัติ คุณลักษณะที่เหมาะสมต่อการเล่นเกมในยุคปัจจุบันผมใช้คำนี้แล้วกัน ซึ่งแตกต่างจากเกมในอดีตอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับผม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคอมพิวเตอร์ที่จะมีคุณสมบัติเล่นเกมในยุคปัจจุบันได้ มันต้องมีราคาสูงพอสมควร หรือบางท่านในที่นี้อาจเถียงผมว่าเราสามารถไปเล่นเกมในร้านเกมคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ได้ ผมก็ไม่ได้มองว่าผิดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการเล่นเกม DOTA 2 โดยเฉพาะช่วงหัดเล่นใหม่ๆ หากไปเล่นท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก บางคนอาจจะรู้สึกเขินอายก็เป็นได้นะ หรือไม่ก็เจอผู้ใช้บริการคนอื่น มาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกาะขอบเก้าอี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งบางทีสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งบางทีทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะครับผม ดังนั้นข้อนี้ผมขอพูดรวมๆว่าคนที่เล่นเกม DOTA 2 เนี่ยคือคนที่เข้าถึงอุปกรณ์ที่ราคาสูงนะครับผม ก็คือคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพ แล้วก็แรงพอสมควรนะครับผมถึงจะเล่นเกม DOTA 2 ได้นะครับผม มาถึงข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะครับผม หากท่านเล่นเกม DOTA 2 เป็น แปลว่าท่านเป็นคนที่จัดสรรเวลาได้อย่างเหมาะสม การเล่นเกม DOTA 2 เนี่ย ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันว่า มันจะต้องพูดถึงการไฟแมตช์เล่นกับคนเป็นหลักเนาะซึ่งการเล่นกับคนเนี่ย โดยทั่วๆไปนะตลอดระยะเวลาประมาณ 45 นาทีโดยประมาณ จะไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ ที่ต้องทำให้ท่านลุกไปที่อื่น อันนี้ท่านต้องชัวร์ก่อนนะว่าท่านต้องไม่ลุกไปที่อื่น นอกเหนือจากนั้นท่านต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับการจัดสรรเวลามาเล่นเกมนี้ด้วย เพราะช่วงเวลาหลังเลิกงาน หรือหลังเลิกเรียนของท่านมีจำกัด ดังนั้นความสามารถในการจัดสรรเวลาที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้มีอยู่แล้วนะครับผม ทุกท่านที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นเนี่ยจัดสรรเวลาได้ดีพอสมควรนะครับ และนั่นคือ 7 ความภาคภูมิใจของคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ รวมถึงท่านอื่น และตัวผมเนี่ยไม่ได้กระจอกนะครับ เราเล่นเกม DOTA 2 เป็นเนี่ยมันพิสูจน์อะไรบางอย่างเสมอ ดังนั้นผมอยากให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ท่านคือคนที่มีความอดทนสูง มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีสมาธิยาว ใส่ใจต่อการพัฒนาตนเอง และสามารถจัดสรรเวลาได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกท่าน ปรบมือให้กับตนเอง และทุกท่านในที่นี้ที่สามารถก้าวผ่าน การฝึกฝนอันโหดร้ายสุดรุนแรงและโชกโชน จนในที่สุดท่านมีวันนี้ วันที่ท่านกลายเป็นคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นนะครับ ปรบมือให้ตัวเองครับผม ขอแสดงความยินดีนะครับผม และนั่นก็คือ 7 ความภาคภูมิใจของคนที่เล่นเกม DOTA 2 เป็นนะครับผม ผมขอบคุณทุกท่านณที่นี้ทุกท่านทั้งหมด ที่ให้ความสนใจในเนื้อหาเกี่ยวกับเกม DOTA 2 ที่ผมจัดทำทุกคลิปเลยนะครับผม ทุกคลิปที่เกี่ยวกับเกม DOTA 2 เนี่ย มีจำนวนการรับชมการเข้าถึงโดยเฉลี่ยเปรียบเทียบกับคลิปเนื้อหาอื่นในช่องผมเนี่ย คลิปที่เกี่ยวกับเกม DOTA 2 เนี่ยจะเยอะกว่าอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจในเนื้อหาเกี่ยวกับเกม DOTA 2 ที่ผมจัดทำนะครับผม พอมีคนทำแล้วมีคนดู คนทำก็มีกำลังใจจะทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ